มาที่จังหวัดชัยภูมิกันแน่นะคะ ทางอุทยานแห่งชาตินะคะ ตาโตนจังหวัดชัยภูมิค่ะ เพื่อมีการตั้งวอลลุ่มขึ้นมา และก็นำเจ้าหน้าที่เครือข่ายพิทักษ์ป่านี่แหละค่ะซอยกันนะคะทำแนวกันไฟเพื่อที่จะลดการเกิดไฟป่าเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่จะลดเรื่องของฝุ่นควันนะคะ และก็ลดฝุ่น PM สองจุดห้า นำรายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนสถานีควบคุมไฟป่าตาดโตนภูแลนคาและสมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนได้ร่วมกันทำแนวกันไฟบริเวณอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิโดยได้ช่วยกันแผ้วถางเก็บกวาดเศษวัชพืชที่เป็นเชื้อเพลิงเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าหมอกควันซึ่งเกิดขึ้นทุกปีในช่วงหน้าแล้ง
ในปีนี้ก็เลยมีมาตรการนะจากพระท่าน นายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้จัดตั้งวอลลุ่ม แล้วก็มีการประสานเครือข่ายให้เข้ามาดำเนินการนะครับ ซึ่งปัญหาไฟป่าเราก็เกิดจากคนเป็นส่วนใหญ่นะไฟที่เกิดจากธรรมชาติไม่มีนะครับปัญหาของคนก็จะเป็นเรื่องของการนะฮะเข้ามาเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อนุรักษ์ของเรา ปัญหาของการ เก็บหาของป่ารวมทั้งปัญหาของการล่าสัตว์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ครับในเรื่องแรกที่เราประสานงานกันก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านชุมชน นะออกหอกระจายข่าวเพื่อให้ชนได้รับทราบถึง ภัยไฟป่านะฮะในเรื่องแรกเลย เรื่องสองก็คือการจัดทำแนวกันไฟในวันนี้นะฮะเพื่อที่จะให้ชุมชนได้รู้แล้วก็เกิดจิตสำนึกในการรักษาป่า แล้วก็เป็นการป้องกันไฟป่าด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะก็อยากให้อยากให้เขาแบบช่วยกันรักษา สมมติภัยแล้งหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาการขึ้นมาเก็บเห็ดเก็บอะไรเงี้ยเราก็ยังมีเห็ดป่าให้กิน มีต้นไม้ร่มรื่นเวลาฝนตกฝนอะไรเงี้ยเราก็ยังมี น้ำทรัพยากรธรรมชาติไว้ใช้ค่ะ
นอกจากการจัดทำแนวป้องกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าทางอุทยานแห่งชาติตาดโตนยังได้จัดตั้งวอลลุ่มเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติตาดโตนสถานีควบคุมไฟป่าตาดโตนภูแลนคาสมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้ามาเป็นอำนวยการและเป็นหน่วยปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานทำงานด้วยความแม่นยำรวดเร็วทันท่วงทีมีประสิทธิภาพ
ปัญหาเรื่องไฟป่านะครับเป็นปัญหาที่ประชาชนทุกคนนะครับควรจะต้องตระหนักนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับปัญหานี้อย่างมากนะครับเพราะว่าทรัพยากรป่าไม้เนี่ยสูญเสียไปกับเรื่องของไฟป่านี่เป็นจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนที่อยู่รอบพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ป่าอนุรักษ์นั้นจะต้องมีส่วนร่วมอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นสมบัติของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบถึงความเป็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ เป็นน้ำนะครับ หรือว่าเป็นอาหารนะครับ จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีทรัพยากรที่สมบูรณ์สืบไปครับ
ประกาศให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันเตือนกันเนี่ยไม่ให้ จุดมาไฟจุดอะไรนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ใช้แล้วใช้ทางบนภูเขานะครับ ใช้แล้วก็ไม่ให้ไปจุดไฟจุดอะไรนะครับ แล้วก็ เวลามีไฟป่าก็ให้ สอดส่องดูแลช่วยกัน แล้วก็ประสานให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านขึ้นมาช่วยดับไฟนะครับครับ
มาตรการการเตรียมความพร้อมและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนภูแลนคาที่มีประสิทธิภาพมีแผนงานแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนรวมทั้งการนำชุมชนที่อยู่ใกล้พื้นที่อุทยานเข้ามามีส่วนร่วมเป็นแนวทางการทำงานของอุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิที่จะลดการเกิดไฟป่าที่สร้างความเสียหายและส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM สองจุดห้า ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้ประชาชนได้รับอากาศสะอาดและมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีสารรายงานจากจังหวัดชัยภูมิ